สวัสดีครับผมกมลจาก
สวัสดีครับ
สี่สองห้า Audio ครับ
ผมกุ๊กจาก สี่สองห้า Audio ครับผม
ผมเช็ค สี่สองห้า Audio ครับ
อ่านะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำหูฟัง gaming รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางค่ายงูเขียวหรือก็คือ Razer เอง นั่นก็คือเจ้าตัว Razer Hammerhead True Wireless Pro ตัวนี้นะครับผม
อ่า
อ่านะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเล่าประสบการณ์การใช้งานตัวนี้นะครับแล้วเราก็อย่าลืมอ่าคุณผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง สี่สองห้า ครับผม
ครับ
ตัวนี้นะครับก็คือ Razer Hammerhead True Wireless Pro นะครับผมก็คือน้องกุ๊กเนี่ยได้ลองมานานที่สุดในบรรดาทั้ง สาม คนนี้นะครับผม
ใช่ครับ
นะครับผมก็เลยอยากจะถามน้องกุ๊กว่าเฮ้ยมันต่างไงกับตัวแรก
ก็เอ่ออย่างที่เราทราบกันดีนะครับผมว่า Razer ตัวแรกเนี่ยพี่กมลก็คือว่ามันเป็นหูฟังในทรง
อืม
earbud ใช่ไหมฮะก็คือชูเรื่องเล่นเกม
อืม
delay น้อยใกล้เคียงเสียบสายเหมือนใช้หูฟังเสียบสายเลย
อ่า
แล้วคราวนี้ล่าสุดเขาออกมาเป็นรุ่นใหม่ ซึ่งมีชื่อว่า Razer Hammerhead True Wireless Pro นะครับผมเติมคำว่า Pro ขึ้นมาแล้วครับผมจุดเด่นข้อแตกต่างจากรุ่นธรรมดาก็คือตัวนี้มีการเพิ่มฟีเจอร์แล้วก็อัพสเปคขึ้นมาให้สูงขึ้นเหมือนกับว่า คือมันทำตัวนี้ให้เป็นรุ่นเรือธงมากมากขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
โดยการเพิ่มฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างทั่วไปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้รองรับ Google Fast Pair นะครับผมสำหรับเอาใจ
อ๋อสาย Android
เอาใจชาว Android
Android
อ่า
ใช่ที่แบบว่าเปิดฝาปุ๊บ pop up ขึ้น
อืม
อืม
แบบว่าแตะเชื่อมต่อได้ง่าย ๆ เลยอะไรเงี้ยเหมือน
อืม
เหมือน AirPods กับ iPhone
อันนี้ไอ
อ่า
เออ
ไอ Google Fast Pair เนี่ยมันเริ่มมีตั้งแต่พวกแบบพวก เจ บี แอล เจ บี แอล เดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มทำพวกนี้เยอะแล้วนะอ่า
ใช่ใช่ใช่เจ บี แอล พวก gen ใหม่เงี้ยใส่ Fast Pair มาหมดเลย
ใช่
คือ Razer ตัวเนี้ย True Wireless เอ่อ Hammerhead True Wireless Pro ตัวเนี้ยก็รองรับ Google Fast Pair ด้วยนะครับผมเอาใจชาว Android ที่อยากแค่แบบเปิดฝามี Pop up ขึ้น แตะเชื่อมต่อได้ง่ายๆ
อืม
อ่า
ครับผมรวดเร็วทันใจสะดวกมากๆนะครับผมไม่ต้องเข้าเมนูบลูทูธไปกดหาชื่อนะครับผมซึ่งทุ่นเวลาไปได้เยอะนะครับผมฟีเจอร์
อืม
อืม
ต่อไปก็คือมีการเพิ่มระบบ Active Noise Cancelling นะครับผมหรือว่าระบบตั้
โอ
ดเสียงรอบข้างนะครับผมแล้วก็เพิ่ม
อืม
แน่นอนว่ามีระบบตัดเสียงรอบข้าง เอ เอ็น ซี แล้วก็จะมีระบบฟังเสียงรอบข้าง
อ่าดูดเสียงเข้ามาอ่า
คือเขาใช่ใช่เขาเรียกว่า Quick Attention Mode
อ่า
ครับผม เอ่อมีมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ครับเป็นกันละออง
อ่าโอ
อ่
ครับผมถ้าเกิด
เค ก็
า
ใส่
คือเดินลู่วงลู่วิ่งอะไรได้นะ
ได้เบาๆได้เบาๆได้แต่ก็ต้องต้องต้องดูปริมาณเหงื่อของแต่ละบุคคลด้วยว่าออกมากน้อยแค่ไหน
เบาได้อยู่
แล้วก็ฟีเจอร์ต่อไปก็คือมีการเพิ่มเอ่อ proximity sensor นะครับผมเหมือนหรือว่าเอ่อหูฟังที่แบบว่าใส่เราใส่หูฟังอยู่ แล้วเวลาเราถอดหูฟังออกเนี่ยเพลงก็จะหยุดชั่วคราวอะไรประมาณนั้น
อืม
อืม
นะครับผมแล้วก็สิ่งที่ผมเออชอบที่สุดเลยก็คือตัวเนี้ยมีการได้รับเครื่องหมาย ที เอช เอ็กซ์ Certified นะครับผมซึ่งเป็น ที เอช เอ็กซ์ เนี่ยเป็นสถาเป็นสถาบันที่ทดสอบอุปกรณ์ภาพและเสียง
อืม
สถาบันที่แบบว่าเกี่ยวกับการรับชมภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับผมซึ่งตัวเนี้ยเขาก็ได้ ที เอช เอ็กซ์ Certified ในเรื่องของคุณภาพเสียงมาอะไรเงี้ยก็คือแบบว่า
อืม
ที เอช เอ็กซ์ เขาจูนเสียงมาให้
อ่า
รุ่นนี้ประมาณนั้นประมาณนั้น
นี่คือดูหนังนี่คือ อะไรที่ติ
เสียงดีมากใช่เล่นเกมดูหนังฟังเพลงเสียงดีมากๆครับผม
อืม
อ่าอ่า
ดีกว่ารุ่นรุ่นรุ่นที่แล้วเยอะเลยในเรื่องของ
ครับ
รายละเอียดอะไรเงี้ยครับผม
อืม แล้วมีอะไรต่างกับรุ่นที่แล้วอีกครับ
ก็
ที เอส เอ็กซ์ ไปแล้ว
ที เอช เอ็กซ์ ไปแล้ว เรื่องของรูปทรงก่อนนะครับผม
อืม
ในเรื่องในใน Razer Hammerhead True Wireless Pro เนี่ยมีการ
ผมรู้แล้วเป็น in-ear เนี่ยดูจุกเลย
อย่าเพิ่งไปดูตรงนี้สิ ดูดูตรงนี้ก่อน
<laughs> เอ้า
ดูตรงนี้ก่อน เริ่มจากกล่องชาร์จนะครับผม กล่องชาร์จมีดีไซน์ใหม่นะครับผม ซึ่งดีไซน์ตัวนี้ก็ออกแบบมาได้หน้าตาคล้ายๆกับยี่ห้อผลไม้มากๆเลยนะครับผม
อื
แต่ว่า
ม
แต่ว่ามีมีขนาดตัวมีขนาดกล่องเนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับผม
อ่า
แล้วก็จุดที่สองก็คือ เปลี่ยนจากการสวมใส่แบบ earbud หรือว่าแปะหูมาเป็น in-ear ครับผม
อันนี้ earbud
นี่
นะครับอันนี้ in-ear
ใช่
อ่านะครับแล้วก็ก้านรู้สึกจะยาวขึ้นปะอันนี้ก้านสั้นกว่า
ก้าน ใช่อันนี้ก้านสั้นกว่า
ใช่ไหมอ่า
อันนี้ยาวขึ้นมานิดเดียวมั้ง
อืม
ประมาณ
อ่ะประมาณนี้ นะครับโลโก้
ยาว
โลโก้สวยเหมือนกันปะหรือนี่สีลอกวะ <laughs> ตัวเก่านี่ใช้มันสีลอกวะ <laughs> หรือว่าสีเป็นงี้
สีน่าจะเป็นอย่างนี้แล้ว
สีเป็นงี้เนาะอ๋อโอ
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
เคโอเคอ่าอ่าอ่าจำไม่ได้แล้วไง
ใช่ประมาณนี้
ของเก่าก็อย่างนั้นแหละพี่ตามกาลเวลาไงมันก็แบบเสื่อม
มันก็ อ่ามันก็ต้องเสื่อมไปนะของเก่าของใหม่ๆมันก็ต้องดีกว่าสดสดกว่าสีต้องสดกว่า
อ่า ใช่ ใช่ นี่ นี่เจ็บใจเลยวะเนี่ย
อันนี้ อันนี้หูเรื่องหูฟังป่ะครับเนี่ย
ดูเหมือนความในใจอะไรบางอย่างอืม
หูฟังเออ
อ๋อ
โอเค อ่ากลับเข้ามา
โอเคครับผมจุดเอ่อสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังเลยก็คือว่าไอ้เจ้า
อืม
Razer Hammerhead True Wireless Pro เนี่ยนอกนอกจากที่มันบอกว่าดีไซน์กล่องชาร์จมาให้เหมือนกับเอ่อ หูฟังบางค่าย นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนการสวมใส่เปลี่ยนทรงมาเป็นทรง in-ear แล้วนะครับผม
ครับ
แล้วก็เขาเนี่ยมีจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งครับพี่กมลแล้วก็คุณเช็คครับผมก็คือ
คุณเช็ค
เขามีการทำจุกหูฟังผลิตจุกหูฟังมาให้สามแบบ
อืม
จริงๆผลิตมาสองแบบแหละแล้วก็มีหูฟังแบรนด์แล้วก็มีจุกหูฟังแบรนด์เนมอีกหนึ่งจุดหนึ่งจุกนะครับผม
อ๋อเออว่ะ อืม
ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละจุกเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรแล้วก็มันเด่นในด้านไหนบ้าง
อืม
นะครับผม
อืม
ก็ จุกหูฟังนะครับผมของ Razer Hammerhead True Wireless Pro มีด้วยกันสามแบบนะครับผมแบบแรกก็คือแบบเขาเรียกว่าจุด
ครับ
Smooth Comfort ครับผม
อืม
ซึ่งไอ้จุกตัวนี้จะมีเนื้อที่นิ่มมันจะมีเนื้อที่นิ่มเอ่อจะเน้นแบบว่าสำหรับคนที่แบบชอบหูชอบแบบเน้นใส่สบายอะไรเงี้ยครับผม
อืม ครับ
อืม
เพราะจุกตัวนี้เวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยแข็งมันแบบว่ามันจะเน้นแบบ
อ๋อ
ใส่สบายแบบใส่นานๆอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จุกที่สองเขาเรียกว่า
อ่ามีอะไรอีก
Secure Fit นะครับผมตัวเนี้ยจะมีเนื้อจุกที่แบบว่าหนาขึ้นมาหน่อย อันนี้เขาจะเด่นในเรื่องของเอ่อความกระชับที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ซีลกันเสียงเพิ่มขึ้น
อืม
คือผมสังเกตเห็นว่ามันแบบมันเป็นวงรีอ่ะ
ใช่ มันเป็นอ๋อใช่ มันเป็น shape วงรีด้วยก็
อ่าวงรีทั้งคู่
อ่า
คือไอ้ตัวเนี้ยเขาดีไซน์เอ่อทรงมาให้แบบว่าตามช่องหูสรีระของหูคน
อา
ก็คือช่องช่อง่หูของเรามันจะเป็นทรงแบบคล้ายๆวงรีใช่ไหมครับผมก็แบบ
อ่าโอเวลโอเวล
oval oval
โอเวลอ่านว่าอะไรนะอ่านว่าอะไรนะ
oval oval
โอเวลอ่าสำเนียงที่แท้จริงโอโอวนโอ เอ
เออ
อเดี๋ยวพูดผิดพูดถูก
อีกแล้ว
ครับผมโอเคครับผมมี
เออ
Smooth Comfort มี Secure Fit นะครับผมก็ต่อไปก็จะเป็นจุกหูฟังแบรนด์เนมนะครับผมพี่พี่กมลน่าจะรู้จักดีครับผม
แบรนด์เนม อ๋อ Hermes
อืม เฮ้ย
อ่ะฮะ
อ่าแบรนด์เนมไม่ได้
หลุยหลุยวิตตอง
หลุยส์วิกตอง
อืม
เขาเรียกแบรนด์เนมได้ไหมแต่ว่าคนเล่นหูฟังเขาก็อย่างพี่กมลเงี้ยแบบเล่นแบบมาอย่างโชคโชนเขาจะก็จะคุ้นเคยกับแบรนด์นี้อย่างดี
อ่า อืมนั่นก็คือ
ก็คือ Comply หรือ Comply
Comply หรือ Comply Comply แล้วกันนะ
มันแล้วแต่สำเนียงบางบางคนก็อ่าน
อืม
Comply อ่านของคอมพี่ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าจะอ่านว่าอะไรแต่
อืม ผมเรียก Comply อ่ะเรียก Comply ใช่
เหรอเมื่อกี้เปิด Google มันบอก Comply
Comply
อ่า
เออก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกันจะเรียกอะไรก็ได้แต่ให้เข้าใจว่าเป็นไอยี่ห้อเนี้ย
ใช่
จุกโฟม
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นโลโก้ไว้ให้แล้วกันนะ
อ่า
อ่าโอเค อ่า
เป็นจุกโฟมยี่ห้อ
นะครับ
Comply หรือ Comply นะครับผม
อืม
ซึ่งไอจุกโฟมเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรพี่กมล
มันมันคืออ่ะอ่ะ
ข้อดีมันยังไงอ่า
อ่า
มาเล่าให้
ข้อดี
สำหรับสำหรับพี่
ฟังก็ได้
ข้อดี
กมลเพราะว่าผมแบบว่าได้ได้ erection หนึ่งอ่ะแบบว่าได้ feel หนึ่งอ่ะ
อ่าอ่ะไอตัวเนี้ยมันคือเขาเรียกว่า Memory Foam นะครับผมคือก่อนเราสวมใส่เนี่ยเวลาเราใส่กระจุกหูฟังเสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับเดี๋ยวนะโอ้นี่ใหม่นี่มาใส่ยาก
นี่ ต้องแงะ
โอ้โห
ทำไมเราต้องอีทำไมล่ะไม่ไม่อีมันก็ไปต่อไงมันอีเพราะมันมันคิดไง
มือ อ่า โอเค
พูดอะไรกันพูดเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
อ่ะอ่ะ
ต่อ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 ก็คืออ่ะเวลาเราใส่หูฟังเสร็จปุ๊บไอเอาจุกใส่หูฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยก่อนเราใส่เข้าหูให้เราเอามือขยี้มันหน่อย
ใส่ยากใส่ยาก
นะครับ
บีบบีบหน่อย
บีบบีบมันหน่อยนะครับแล้วมันจะหดอย่างนี้เห็นป่ะ เสร็จปุ๊บนะครับมันจะค่อยๆพองขึ้นมา
ครับ
ระหว่างที่มันจะไอ้บี้อย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บใช่ป่ะเราใส่เข้าหูมันมันจะใส่ง่ายนะครับผมแล้วมันจะไปพองในหูเราระหว่างที่มันพองมันจะมีเสียงแบบค่อยๆขึ้นมาจนมันเต็มเต็มปุ๊บเนี่ยเสียงมันจะซีลแบบ
อืม อ่า
feel feel แบบ
ตัดเลยอ่ะ
ก็คือข้อดีของมันคือคือซีลเสียงได้ดี
สงัดเลย
ใช่ซีลเสียงได้ดีกว่าไอ้พวกไอ้พวกนี้แน่นอน
กว่าพวกจุกพวกนี้ อ่า
นะครับผมคือแน่ๆแหละความอึดอัดอะความระบายอากาศความอะไรไอ้ ตัวเนี้ยมันจะระบายได้น้อยกว่าพวกนี้เพราะว่าเนื้อมันหนากว่ามันแน่นกว่า
อ๋อ ดีอย่างเสียอย่าง
นะครับ อ่า
อ่า
นะครับแต่ว่าข้อดีก็คือว่ามันก็จะซีลภายนอกได้ดีนะครับผมแล้วก็กันเรื่องการ leaking ก็คือหมายถึงว่าเสียงจากหูฟังเล็ดลอดออกไปข้างนอก
ครับผม
นะครับก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะพอเราเราเปลี่ยนปุ๊บอ่ะเราจะได้ยินเสียงเบสที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับผมแต่เมื่อวานตอนที่ผมลองผมลองแค่ Smooth Comfort ยังไม่ลอง Compy
อืม
นะครับผมไอ้หรือ Comply วะ
ครับ เออ
คอมพล
เ Comply อ่ะ
แล้วแต่แล้วแต่
อ่ะอันอันอันนี้ต้องต้องให้น้องกุ๊กเล่าหน่อย feeling ตอนใส่ไอ้ Comply แล้วเป็นไงบ้างครับ
คืออันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าจุกหูฟังเนี่ยเออเราจะได้แบบว่าสรีระหูคนเราไม่เหมือนกัน
อืม
อาจจะอาจจะได้คนละ
อ่า
feel กันนะครับผมที่ผมได้ลองใส่ Comply หรือว่า Comply เนี่ยก็คือพบว่าตรงกับที่พี่กมลบอกทุกอย่างคือว่ามันแบบ background คือมันมันสงัดมากเลยใช่มันจะมันคืออุดไปเลยอ่ะผมใส่นั่งรถเมล์แล้วแบบมันแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์
อ่า รถรถเมล์เรียกไม่ลืมเลยป้าย
ฮะ ฮะอ๋อไม่ใช่ตอนนั้นตอนนั่ง
เอ้า
อ๋อ
นั่งบนรถเมล์แล้ว
อ๋อ นึกว่านั่งเลยป้าย
นั่ง นั่งนั่งอยู่ข้างหน้าด้วยใช่
สงัดเงียบ โอเค
ก็คือแบบว่าใส่แบบเฉยๆเงี้ยก็คือรู้สึกว่าเสียงบรรยากาศเสียงเครื่องยนต์อะไรมันเบาลงมากๆเลยใช่แล้วยิ่งเปิดเพลงเข้าไปด้วยก็คือแบบได้ยินแต่เสียงเพลง
อ๋ออ่า แล้วยังมี noise cancelling อีกนะ เอ เอ็นซีอีก
ใช่แล้วแล้วยิ่งมี เอ เอ็น ซี ด้วยใช่ครับผม
ยิงกิฟไปเลย
ยี่ใช่ครับผมแล้วก็
ชิดในชิดในไม่ได้ยินแล้วตอนนี้
ใช่ไม่ได้ยินอะไรเลย
ไม่ไม่ชิดแล้ว นั่งข้างหลังตีกันอยู่ไม่ได้ยิน
น้องต่อต่อรถข้างหลังเลยยังไม่รู้เรื่องเลย
อ่าไม่
ช่างกลตีอยู่ข้างหลังไม่ได้ยินแล้ว
ใช่ใช่ประมาณนั้นก็
โอเค
ไปเดินข้างถนนอันตรายนะแบบเนี้ยพี่
อันตรายถ้าเกิดว่าใส่หูฟังที่มันแบบเงียบๆไงเราต้องใช้แบบสายตาเยอะๆใช่อืม
อืม อืม
เออแต่พี่บอกมันดูดเสียงได้นี่หว่าใช่ป่ะ
อ่า
ดูเสียงได้ใช่คือฟังเสียงรอบข้างได้
เออมันดูดเสียงเข้ามา
อ่า
ก็คือเปิด
quick attention ใช่ไหมอ่
ใช่
อืม
แล้วเสียง
า
ambience ไอ้ ambient sound ผมชอบเรียก ambient sound มากเลย
เออมันติดจากแบรนด์อื่นมาเออ
ใช่ใช่ใช่ก็คือแบบโหมดฟังเสียงรอบข้างของมันเนี่ย
อืม
ให้โทนเสียงที่เป็นธรรมชาติมากนะครับผมไม่ไม่ได้ฟังดิจิตอลเกินไปแล้วก็ไม่ได้ทุ้มจนฟังไม่ชัดไปอะไรเงี้ยครับ
อ
อืม
คือแบบค่อนข้างธรรมชาติอยู่ใกล้เคียงธรรมชาติก็คือแบบเสียงหน้าหลังอะไรชัดเจนมาซ้ายขวาชัดเจนครับผมอันนี้นี่พูดถึงเรื่องของโหมดฟังเสียงรอบข้างนะครับผม
ืม อืม
อ๋อ
อ่า
ใช่ใช่
แล้วอย่างที่ผมผมเล่าต่อแล้วกัน คือเมื่อวานผมได้ลองอยู่วันหนึ่งประมาณ เมื่อวานลองอยู่ประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็มีได้ลองฟังเพลงนะครับ ก็รู้สึกว่าโทนเสียงโดยรวมแบบมันจะแบบออกแนวนุ่มๆนะครับผม แต่ว่ายังมีความกระหึ่มของมันอยู่
ครับ
นะครับ คือถ้าให้พูดเนี่ยโทนเสียงแนวเนี้ย มันจะคล้ายๆกับยี่ห้อ B
B
อ่า
B สระโอ
เฮ้ยชัดเจน
ลงท้ายด้วยตัว E
โอ้โหขาดไปตัวเดียวเอง
โอ้โห
โอ้โห
พวกนี้พูดชื่อเลยดีกว่า
ใครมัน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 คล้ายๆโทนโทนอย่างนั้น ถ้าเกิดใครที่เคยฟังหูฟังยี่ห้อนั้นอยู่อ่ะ มันจะแบบบอกเลยฟังปุ๊บเฮ้ยคล้ายๆโทนนั้นจริงๆมีความนุ่มความกระหึ่มอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ
ครับ
แล้วก็พอดียังไม่ได้ดูหนังแต่ว่าเอาไปเล่นเกม ไปเล่น พับ จี Mobile ในเครื่อง Android OnePlus นะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าตอนเปิดไอ้ที่เป็น Gaming Mode อ่ะ มันแตะกี่ทีนะ แตะสองที
แตะสามทีครับผมครั้งที่สามแตะค้างไว้
แตะสามที อ่าอ่าก็คือตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ย แตะปุ๊บเข้า game mode ปั๊บเนี่ย
อืม
เฮ้ย เสียงมันตรงเลย แตะปุ๊บปืนกระสุนที่ออกไปทุกอย่างตรงหมดนะครับผม
อืม
แล้วก็ข้อดีของมันอีกก็คือตอนลงแอป มันจะมีเปิดเป็นโหมด ที เอช เอ็กซ์ ใช่ไหม อี คิวทีเอชเอ็กซ์
ใช่ใช่ครับผม
เนี่ย รู้สึกเลยว่าแบบมิติที่เวลาพวกปืนหรือว่าพวกเสียงฝีเท้าเวลาเล่นเกม เฮ้ยมันมันมันเป๊ะมากรู้มันรู้ตำแหน่งเลยอะอยู่หลังอยู่หน้าอยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่หน้าอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยใช้ได้นะตอนตอนเล่นเกมดีมากนะครับผมเป็นแบบเป็นเป็นแบบว้าวเลยอะ
มันคมมาก ใช่
เล่นแล้วแบบตกใจว่าแบบเฮ้ยทำไมมันดีวะตัวอื่นดีดีกว่ารุ่นก่อนด้วยซ้ำ
ครับผม
นะครับผมเรื่องอ่าประมาณนี้นะครับ
เอาประสบการณ์ผมมาที่ฟังเพลงเมื่อกี้
เออแล้วเมื่อกี้เช็คลองเป็นไง
เมื่อกี้พี่ตอนของพี่เล่นเกมใช่ไหม
อ่า
ผมฟังเพลงสักเมื่อกี้ชั่วโมงที่ผ่านมาก่อนมาถ่าย
อืม <laughs>
คือ ประสบการณ์โดยตรงคือถ้าเป็นพวกหูฟังเล่นเกมอะพี่
อืม
ส่วนใหญ่พวกแบรนด์ ตัวอื่นน่ะอะ
อ่าตัวอื่น
เขาจะแบบว่าเสียงแบบคมๆแบบ ย่านแหลมย่านเบสเนี่ยมันจะเวอร์
แหลม
เออ
เวอร์กว่าปกติหน่อย
จัดๆหน่อยใช่ไหมเบสเบสแหลมจัดหน่อย
แต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นแต่มันยังชัดอยู่แล้วก็พวกอย่าง
อืม
ทำไมข้อดีของไอ้พวกเสียงเบ้อเบ้ออย่างนั้นนะมันคืออะไรพวกเวลาเล่นเกมเสียงปืนเงี้ยมันถึงได้แบบโอ้สนุกแบบปุ้งปังปุ้
อ่า อ่า
แบบ
งปังแบบชิ
ตับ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 
มัน
วฟิ
ตับตับ
มันมัน enjoy กว่าอ่า
วอะไรอย่างเงี้ย อ่าใช่แต่อันเนี้ยมันมีความ สมจริง balance
อืม
ก็คือการฟังเพลงเนี่ยมันดีด้วย
อืม
ถ้าเกิดอย่างผมเอาไปฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยอ่าผมรู้สึกว่าโทนมันแบบว่า มันมีตูดก็คือมีเบส
มีเบส
อ่า
เบสแบบกระชับเป็นลูกมวลใหญ่ๆหน่อย
มีตูด มีตูดแล้วอ่ามีตูดอ่า
อ่ามีตูดแล้วอ่า
มีหัวมี
อ่า
อ่าแล้วทีนี้ตรงกลางตรง
ท้ายมีท้าย
มีหางไหม
กลาง มีหางมีหางพี่เอา
เอา
เอา
เอาเรื่องเสียงก่อนเอาเรื่อง
เอาย่านกลาง
ไปแล้ว
เสียงก่อนไปเรื่องเสียงก่อน
หลุด
โอ้ไม่น่าไม่น่าขัดเลยเดี๋ยว
ใส่เอฟเฟกต์ตรงนี้เลยโดน
ก็มาดิครับเฮ้ย
ทำไมอ่ะเอ้ย
อ่ามีมี
อ่ะต่อต่อ
อ่ะ
มีเบสมีเบสมีเบสนะ
ต่อต่อมีเบสมีเบส
แล้วทีนี้ การแยกมิติเสียง
อืม
ผมต้องบอกว่า มันดีตามที่พี่กุ๊กบอกจริง
อืม
คือมันไม่ใช่ดีแค่ตอนเล่นเกม
อืม
ทีเนี้ยพวกเวทีเสียงอะเวลาเราฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เออมันกว้างสมจริงหมายถึงว่าเราสามารถจับต้องรายละเอียดเสียงชิ้นดนตรีต่างๆเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น ก็แบบผมเป็นนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบเออแกะเครื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเลยง่ายง่ายขึ้นพี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ ย่านเสียงสูงเนี่ยเสียงแหลมเนี่ยผมว่า ไม่ได้คมแล้วก็ไม่ได้น้อยไปสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันเนียน
อ่า เนียนเลย
เนียนใช่ คือรวมๆโทนรวมเนี่ยคือเป็นแบบชัดแต่ว่ายังนุ่มอยู่
อืม
อ่า
แล้วถ้าให้แบบสรุปว่าเฮ้ยโทนเสียงแนวแนวอย่างเงี้ยควรจะไปฟังเพลงกับเพลงแนวอะไรดีอะไรเงี้ยทั้งกุ๊กทั้งเชคว่าไง
ก็เอาที่ผมก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถ้าที่ผมรู้สึกนะที่ผมลองฟังไล่ฟังแบบเปิดเพลงหลายๆแนวดูอะผมว่ามันฟังดีทุกแนวเลยอะ
อืม อ่า
จริงโดยเฉพาะแบบถ้าเกิดว่าเอาไปฟังเพลงแบบป๊อป
อืม
อาร์ แอนด์ บี อย่างเงี้ยก็จะได้แบบจังหวะที่แบบสนุกกำลัง
อืม
อืม
ดีอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ฟังสนุกเท่ากับหูฟังที่แบบเบสหนักๆแบบว่าฟังลุกเร้าลุกเร้าหน่อยอะไรเงี้ยใช่แต่ว่ามันก็ให้แบบให้อารมณ์ของเพลงป๊อปเพลงเพลง
อ่า อ่า
อาร์ แอนด์ บี เนี่ยได้ออกออกมาได้ดีอะไรเงี้ยก็คือฟังสนุกเหมือนกันแล้วก็เอาไปฟังเพลงร็อกเราก็ได้เราก็ได้เนื้อเสียงของกีตาร์ที่ติดดิสติดติดเอฟเฟกต์ distortion
อืม อ่า distortion
ได้แบบชัดๆแบบได้แบบเนื้อเนื้อหนังแบบมาเน้นๆเลยอะไรเงี้ยคือแบบเอาไปฟังร็อกมันก็ดีอ่ะมันก็แบบได้ความเกรี้ยวกราดของเสียงกีตาร์อะไรเงี้ยครับผมซึ่งมันแบบผมว่ามันก็ฟังได้ทุกแนวนะเอาเอาเอาแต่สำหรับผมผมถ้าเกิดว่าผมใช้ตัวเนี้ยผมจะชอบฟังเพลงแนวพวกแบบ
อื
indie rock อะ พวก indie rock พวกแบบเพลงที่มีส่วน
อืม
อย่างเช่นศิลปินแหละ
ผสม
อย่างเช่น
เออมีวงมาวงวง
อะไร
อินดี้ล็อกเหรอ
เมื่อวานเพิ่งเห็นฟังอยู่เลย
โมเดิร์นด็อกไม่ใช่
Tame Impala
เอ
โอ้โห
อ อ่า
อ่า Tame Impala Tame Impala เขาก็จะมีเขาจะเป็นวง psychedelic ใช่ไหมก็จะมีพวกเสียงของเครื่องดนตรีสังเคราะห์
อ่า
บวกกับ sound กลองแบบเก่าๆ ที่แบบว่าลอก sound ของจอห์นบอนแฮมมาใช่ประมาณนั้นของ
โรแลนด์ อ่า
Led Zeppelin อะไรเงี้ยซึ่งประมาณนั้นเขาแบบว่าถ่ายทั้งแบบ
อ่า
sound ที่แบบเป็นยุคสมัยใหม่กับ sound ที่เป็นยุคเก่าออกมาได้แบบลงตัวมากๆเอามาฟังตัวเนี้ย สุดยอดอะแบบฟินอะ
ฟินไป
พี่ไม่ต้องถามผมแล้วนะ
อ่ะ
เขาพูดไปหมดแล้ว
<laughs> อ่ะ
คล้ายของผมคล้ายๆกันผมผมว่าก็ฟังเพลงร็อกดีแหละ
เออ อืม
คือมันไม่ได้แบบเหมือนแบรนด์อื่นที่ผมบอกอะว่าแบรนด์อื่นถ้าเกิดคมอะมันคมไปเวลาฟังเพลงร็อกอะไรอย่างเงี้ยฟังนานๆแล้วแบบหูแสบหูแล้วแบบถอดมาแล้วหูอื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือแบบเออฟังเพลงร็อกเพลงอะไรเพลง
อืม อ่า
mainstream ทั่วไปอ่ะดี
อืม
ผมว่าแบบ work เลยครับ
อืม
อืม
อย่างของเราเมื่อวานที่ได้แบบลองลองฟังเนี่ยเราก็ลองทั้งเพลงแบบพวกพวก progressive rock
อืม
อะไรเงี้ยพวกเครื่องดนตรีจ๋าๆโน้ตเยอะๆอะไรเงี้ยเฮ้ยมันแยกโน้ตจังหวะแบบมันขาดนะไม่ได้แบบโน้ตไม่ไม่ได้กลืนกัน
ครับ
อย่างที่น้องกุ๊กบอกว่ามิติมิติมัน
คือแบบ มี ใช่
แม่นเนาะ
มีช่องไฟ
แล้วเอออย่างที่เราฟังอ่ะอ่ะวงไอ้ Dream Theater
อืม
อื้อหือโอ้ย
เขาฉาบแฉมันเยอะ ใช่ไหมปกติถ้าเกิดเราฟังหูฟังทุก true wireless ที่แบบอ่าแบบ ราคาประมาณเนี้ยราคาประมาณเนี้ยในในแบรนด์อื่นๆแล้วกันนะ
อืม ครับ
เออพวกฉาบแฉมันรู้สึกว่าจะแบบมันจะอยู่ใกล้เรากว่าพวกทอมกองทอมมันจะไม่อยู่ระนาบเดียวกันแต่อันเนี้ยฉาบแฉมันถอยไปอยู่ระนาบเดียวกับพวกพวกเสียงทอมเฮ้ยเราชอบเสียงกลองมันมาก
อ่า อ่า อืม อืมอืม
นะครับพวกฉาบแฉแล้วก็ทอมเสียงกีตาร์ตอนโซโล่ที่เวลาท่อนที่ไปคู่กับพวกแบบคีย์บอร์ดเนี้ย
อืม
ปกติถ้าเกิดหูฟังที่มันไม่ดีเนี่ยเอาแบบ
ทับกันไปเลย
มันทับ
อ่า
ครับแบบแยกไม่ออกเลยครับ
มันเสียงกลางใกล้ๆกันแยกไม่ออกแบบเฮ้ยกีตาร์กับคีย์บอร์ดใคร
ใช่ อ่าอ่า
ไอ้นี่ว่าคู่เคียนเฮ้ยแต่อันนี้มันฉีก
อืม
รู้เลยอันไหนจอห์นลูเดียสเล่นอันไหนจอห์นเปซูซีเล่นอะไรเงี้ยแบบโอ้โห
อืมอืมอืม
ดีดีดีเสียงดีตัวนี้เสียงดีนะครับผม
เสียงดีมาก
อืมนะครับผม ก็ ถ้าให้น้องกุ๊กสรุปให้หน่อยว่าเฮ้ยตัวเนี้ยถ้าคนที่จะซื้อเนี่ยเขาจะคาดหวังอะไรได้กับตัวนี้ได้บ้าง
คาดหวังตัวนี้ได้มั้งครับคืออันนี้ผมคิดอย่างนี้นะ ผมคิดเป็นสองฝั่งก็คือผู้ใช้งาน
อืม
iOS กับผู้ใช้งาน
อืม
Android นะครับผม ขอพูดในฝั่งของผู้ใช้งานของ iOS ก่อนอย่างเช่นผมอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ตัวเนี้ยราคาต้องบอกตามตรงว่าราคาค่าตัวของมันเนี่ย
เจ็ดพันกว่า
เพิ่มตังค์อีกหน่อยได้ AirPods Pro ใช่ไหม
อ่ะ
อันนี้เราต้องเราต้องพูดถึงจุดนี้ก่อน
อ่ะ
ใช่ ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวไอ้ตัวเนี้ยมันมีมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับผม
อืม
ก็ผู้ที่ใช้ iPhone แล้วเป็นผู้ที่แบบว่ามี system แบบใช้ใช้ iOS เยอะๆเนี่ย ก็คือแบบอาจจะต้องคิดถึง fact ของค่าตัวของมันหนักๆหน่อย เพราะว่าเรา เอ่อเพิ่มงบอีกหน่อยหนึ่งเราจะได้ AirPods Pro ที่ ได้ Apple Ecosystem มากกว่า
อืม
นะครับผม ซึ่งแบบเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า AirPods Pro เนี่ยต่อกับ iOS เนี่ยเก่งมากนะครับผมไมค์ก็ดี
อืม
latency ก็ต่ำที่สุดละ
อืม
ใช่ครับผม แต่ว่าถ้าเกิดท่านไม่ได้ใส่ใส่ใจเรื่องของ Apple Ecosystem มาก ใช้แค่ iPhone เครื่องเดียวเงี้ยไม่มี iPad ไม่มี MacBook อะไรท่านไม่จำเป็นต้องสลับใช้ไปมาแบบไร้รอยต่ออะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าท่านอยากได้หูฟังที่เล่นเกมดี
ครับ
เสียงดี
อืม
ดูภาพยนตร์ดี ดูหนังดี ฟังเพลงดี ให้เสียงดีกว่า AirPods Pro คันนี้ผมกล้าพูดเลย
อืม
อ่า
ใช่
อืมอืม
อันนี้กล้าพูดเหมือนกัน
อ่าอ่า
ใช่
เสียงนี้ AirPods Pro แน่นอนอ่า
ใช่ อันเนี้ยผมแนะนำ Razer Hammerhead ครับผม Hammerhead True Wireless Pro ตัวนี้ครับผม
อ่า
ตอบโจทย์เรื่องการบันเทิงดูหนังเล่นเกมฟังเพลงแบบเก่งด้านนี้จริง ๆ
อืม
ครับผมโดดเด่นด้านนี้จริง ๆสำหรับผู้ใช้งาน Android นะครับผมสำหรับผู้ใช้งาน Android นะครับเอ่ออันนี้แบบว่าพูดแบบว่าจากใจเลยนะ
อ่า
อืม
แนะนำตัวนี้หนักๆเลยครับผม
ใช่
ถ้าเกิดถ้าเกิดท่านกำลังหาหูฟัง
ใช่
True Wireless เล่นเกมไม่ delay นะครับผมดี delay น้อยมากอะน้อยที่สุดๆ แล้วก็
อืม
ดูหนังฟังเพลงได้แบบดีมีคุณภาพจริงๆ แบบเด่นเรื่องนี้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
แล้วก็มี Active Noise Cancelling ที่แบบเอ่อตัดได้เงียบ อาจจะไม่เงียบสู้ อาจจะไม่เงียบสู้หูฟังแบบบางบางแบรนด์ที่แบบเก่งเรื่อง Active Noise Cancelling จริงๆ อะไรเงี้ย
อืมอืม
ใช่ แต่ว่าก็ในในบริบทการใช้งานจริงก็แบบใช้งานได้ดีอะไรเงี้ยครับผม ผมแนะนำตัวนี้หนักๆเลย เพราะว่า มันแบบ ไม่รู้ว่าผมว่าผมว่ามันเรียกว่าเป็น AirPods for Android ได้ไหมอะ AirPods Pro for Android แต่ไม่อยากพูดคำนี้เลยอะมันแบบว่าใช่ใช่
เดี๋ยวดราม่านะ
ดราม่าดราม่า
Razer Razer Hammerhead ก็จะก็จะก็ก็ก็คือเป็น Razer Hammerhead ที่แบบว่า ทำงานได้ดีกับ Android แล้วกัน
อืมอืม
โอเค
ใช่เป็นหูฟัง Android ตัวหนึ่งที่แบบชาว Android ไม่ไม่น่ามองข้ามอ่ะแบบไม่ควรมองข้ามจริงๆอ่ะโดยเฉพาะท่านเล่นเกมดูหนังฟังเพลงแบบหนักๆ แล้วแบบอยากได้เสียงดีๆกว่า AirPods Pro เงี้ย จัดเลยครับ
อืม
ไม่สำหรับผมอะผมมองว่า มันไม่ได้เหมาะแค่คนเล่นเกม
อืม
ผมมองว่าอะอย่างตัวผมอะผมไม่ได้เล่นเกม
อืม
แต่ผมเท่าที่ใช้เมื่อกี้เสียงก็ดี
อืม
อ่าผมชอบฟังเสียงผมก็อ่ะก็เหมาะ
อืม
และการสวมใส่จริงๆผมชอบทรงโน้นทรง earbud
อ่าส่ง earbud มากกว่า
ใส่สบายแต่อันเนี้ยมันเป็น
อ่า
in-ear แต่ว่ามันก็ยังใส่สบายอยู่
อืม
คือไม่ไม่ได้สบายขนาดนู้นแต่ว่าถ้าเทียบกับ
อืม
in-ear ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยถือว่าสบาย
อืม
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 ก็คือตอบโจทย์แบบไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันด้วย
ใช่
อืม
อ่า
ตอบโจทย์อื่นๆด้วยครับ
อืม ใส่ฟังเพลงเดินทาง
อืม จริงๆนี่คุยมาทั้งหมดเนี่ยลืมไปเรื่องหนึ่งเสียงไมค์เออ
โทรศัพท์เหรอ ว่าแล้ว
เสียงไมค์
เออเป็นไงมั่ง
เสียงไมค์อันนี้นะครับผมเอ่อถ้าที่ผมลองเทียบกันแล้วนะครับผมก็คือตัวเนี้ยจะมีการติดไมค์เพิ่มขึ้นมาเป็นจากเดิมเป็นข้างละหนึ่งตัว
อืม
มาเป็นข้างละสองตัว
อืม
อืม
นะครับผมก็ถือเป็นไมค์ชนิด beamforming
ครับ
อ่า
ใช่ครับผมก็เท่าที่ผมลองทดสอบมานะครับผมคุยโทรศัพท์ปกติเนี่ยเอ่อเสียง ไมค์เนี่ยคมชัดกว่า รุ่นที่แล้วใช่ครับผมเพราะว่าผมตอนที่ผมเอาไปลองเล่นที่บ้านเนี่ยลองโทรหาคุณพ่อที่อยู่จังหวัดนครสวรรค์เขา
ตัวเก่า อ่า อืม
โอ้โห โอ้
โอ้โหคอนหวันเลยอ่ะมา
อ่ะ
ใช่ก็คือแบบว่าผมไม่ได้บอกเขาตอนแรกว่าผมใส่หูฟังคุยแต่เขาก็ผมก็คุยในในระดับเสียงปกติอยู่ข้างนอกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีเสียงรถวิ่งผ่านไปเยอะนะแต่ก็มีพอมีเสียงบรรยากาศแบบดังอยู่บ้างอะไรเงี้ย
เออ เออ อืมอืม
ครับ
เขาก็ฟังผมรู้เรื่องอะไรเงี้ยไม่ได้นั่นอะไรไปแล้วก็มาพึ่งเฉลยตอนหลังว่าผมใส่หูฟังอยู่เสียงชัดไหมเขา
อืม
อืม
บอกเขาบอกว่าอ๋อจริงเหรอใส่หูฟังคุยอยู่เหรออะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็ไม่ได้อะไรตรงนี้มากเขาบอก
เดี๋ยวนี้ข้ามขั้นนะ test หูฟังกับพ่อแล้ว
เออ
เมื่อเมื่อก่อน test กับผมเดี๋ยวนี้ไป test กับพ่อแล้ว
ไม่ก็ work from home ไงใช่ไหมช่วง
อ่าอ่า
work from home ก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ
อ่า
ต้องใช้ญาติพี่น้องไปก่อน
อ่า
ไม่มีเพื่อนอ่ะไม่มีเพื่อนอ่ะไม่มีเพื่อนอ่ะ
ไอ้โอ้ยดราม่า
เอาอีกแล้ว
ก็ไม่รู้จะคุยกับใครอ่ะ
ตื้อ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 
เพลงต้องมา ขาวดำขึ้นเลย
ก็สรุปนะครับผมเสียงไมค์เนี่ยดีกว่าตัวก่อนเนี่ยเพราะมากพอสมควรเลยครับผม
อ่า
อืมอืม
ใช้คุยโทรศัพท์ได้ indoor outdoor สบาย indoor เนี่ยไม่มีปัญหาเลย
อืม
outdoor เนี่ยก็ปลายสายอาจจะได้ยินเสียงรถเสียงบรรยากาศบ้างแหละแต่ว่าเสียงไมค์เราเสียงพูดเรายังคมชัดอยู่
ยังคมชัดอยู่ ก็เมื่อกี้ก็ได้ฟังพวกเราเล่านะครับ ประสบการณ์ใช้งานแล้วก็พวกสเปคทั้งหลายของเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาหูฟัง True Wireless สำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ delay นี่แทบไม่รู้สึกเลยนะครับผมฟังเพลงดีมากๆนะครับ ดูหนังได้ ที เอช เอ็กซ์ Certified
ใช่ครับ
นะครับ เสียงดีมากนะครับ แล้วก็เรื่องไมค์โอเคใช้ได้นะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ประมาณได้ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือเล่นเกม อาร์ โอ วี พับ จี ได้สัก สี่ห้า ตานะครับ
ใช่
ประมาณนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับ Razer Hammerhead True Wireless Pro นะครับผม และสำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับ ก็ขอเชิญได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่ ห้า ดีกรี ดอท คอม รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ผมกมลจาก สี่สองห้า Audio นะครับ
ผมกุ๊กจาก สี่สองห้า Audio ครับ
ผมเช็คจาก สี่สองห้า Audio ครับ
อ่ะ แล้วก็วันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยนะครับ ถกเถียงกันเรื่องของ เจ บี แอล June สองสองห้า ตัวนี้นะครับ ก่อนเราจะไปถกเถียงกันพูดคุยกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้กับ สี่สองห้า Degree นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากของพวกเรานะครับผม
ไง
เอ้า
ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นดิ ไม่เคยเล่นคอนเสิร์ตคนดูเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
ป้อง ไม่ชอบกินผักทำไมไม่บอก
สี่สองห้า degree รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ สี่สองห้า degree รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ สี่สองห้า degree รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ สี่สองห้า degree รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ